พลตำรวจโทอนันต์ ศรีหิรัญที่ปรึกษาศูนย์บริหารงานป้องกันปราบปรามสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีพรชัย นนวชัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 และคณะได้เดินทางมาตรวจติดตามการปฏิบัติงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรม การขับเคลื่อนการยกระดับการบริการประชาชน ของสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีพันตำรวจเอกชูสิทธิ์หล่อแสง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยพันตำรวจเอกวชิรวิทย์วันธานีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศและข้าราชการตำรวจร่วมให้การต้อนรับ โดยได้ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ด้านการให้บริการ และอำนวยความสะดวก จากนั้นได้ประชุมมอบนโยบายและเน้นย้ำการปฏิบัติหน้าที่ในด้านการป้องกันและปราบปราม การยกระดับการบริการประชาชนตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทั้งนี้ได้เน้นย้ำให้มีการเพิ่มความเข้มงวดในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันและแก้ไขปัญหาการแข่งรถในทางและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องตามแนวทางที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนด บังคับใช้กฎหมายกวดขันการดำเนินการเกี่ยวกับรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอย่างจริงจัง รวมทั้งปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบ หากพบการกระทำความผิดให้เร่งขยายผลว่าเข้าข่ายความผิดกฎหมายฟอกเงินหรือไม่ รวมทั้งกฎหมายอื่นๆด้วยและให้จัดทำฐานข้อมูลการกระทำความผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบไว้ เพื่อประโยชน์ในการสืบสวนจับกุมนอกจากนี้ยังให้ดำเนินการตามมาตรการในการป้องกันกลุ่มแก๊งวัยรุ่นก่อกวน สร้างความเดือดร้อนรำคาญหรือเป็นอันธพาล มั่วสุมสร้างปัญหาในสังคมให้ดำเนินการแนะนำให้โรงเรียนสร้างมาตรการ ในการระวังป้องกันเหตุกรณีที่ไม่มีครูเวรเฝ้าโรงเรียนตามแนวทางที่ได้สั่งการไว้ อีกทั้งการกวดขันวินัยและความประพฤติของข้าราชการตำรวจ การฝึกประจำสัปดาห์ให้ฝึกการทบทวนยุทธวิธีตำรวจอย่างจริงจัง และห้ามข้าราชการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขทุกประเภทโดยเด็ดขาด